ทำไมไม่ระวังแบบนี้ ขอโทษค่ะ ถ้าชุดฉันเลอะขึ้นมาจะทำยังไง วันนี้ฉันมีสัมภาษณ์ด้วยเนี่ย
น้ำเย็นค่ะ
เอาวางตรงนั้นแหละ ฉันต้องได้งานที่บริษัทนี้แหละ ขอโทษค่ะ นี่อะไรเนี่ย ทำไมไม่ระวังแบบนี้ ขอโทษค่ะ ถ้าชุดฉันเลอะขึ้นมาจะทำยังไง วันนี้ฉันมีสัมภาษณ์ด้วยเนี่ย
ขอโทษค่ะ เดี๋ยว ฉันเช็ดให้เองนะคะ
ไม่ต้อง มานี่ ซุ่มซ่ามจริง
มาค่ะ ฉันช่วยเช็ด
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมือคุณจะเปื้อนเอานะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ให้ฉันช่วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณนี่เป็นคนที่มีน้ำใจจริงๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ฉันมาสัมภาษณ์งานค่ะ
อ๋อ มาสัมภาษณ์งานเหรอครับ รบกวนกรอกเอกสารสักครู่นะครับ แล้วก็นั่งรอด้านหน้า
เอ้า ดาว
อ้าวนุ้ย
บังเอิญจังเลยอะ ตั้งแต่จบมต้นไป เราไม่ได้เจอกันเลยเนาะ
ใช่ใช่ไม่ได้เจอกันนานเลยอ่ะ นี่เธอมาสัมภาษณ์ที่นี่เหมือนกันเหรอ
ใช่ ฉันมาสัมภาษณ์ตำแหน่งผู้จัดการอะ
อ้าวเหรอ เหมือนกันเลยอ่ะ
บังเอิญอีกแล้วอะ แล้วเธอเรียนจบอะไรมาเหรอ
ฉันเรียนจบปอตรีน่ะ
ปอตรีเหรอ ส่วนฉันอะเรียนจบปโท เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
น้ำเย็นค่ะ
เอาวางตรงนั้นแหละ
น้ำค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเชิญแนะนำตัวได้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวรบกวนพวกคุณทั้งสองนั่งรอตรงนี้สักครู่นะครับ เดี๋ยวเจ้าของบริษัทจะเข้ามาแจ้งผลการสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
นี่แม่บ้านมานั่งเก้าอี้ตัวนี้ได้ไง ไม่เห็นเหรอ เราสองคนกำลังสัมภาษณ์งานกันอยู่ ออกไปเลยไป เดี๋ยวเจ้าของบริษัทเขาก็เข้ามาละ ฟังไม่รู้เรื่องหรือไง ฉันบอกให้แกออกไปไง เป็นแค่แม่บ้าน กล้าดียังไงมานั่งเก้าอี้ของเจ้าของบริษัท ออกไปเลยไป ฉันบอกให้แกออกไปไง คุณเลขาคะ คุณเลขา
ขออนุญาตครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ได้ยินเสียงดังไปจนถึงข้างนอกเลย
ก็ยีแม่บ้านคนนี้ มันมานั่งเก้าอี้ตัวนี้ได้ยังไง
เอ่อ คุณนุ้ยครับ นี่ไม่ใช่แม่บ้านนะครับ คนคนนี้ก็คือเจ้าของบริษัทครับ
อะไรนะ เจ้าของบริษัท
อ้อเดี๋ยว เดี๋ยวฉันเอาไปเสิร์ฟเอง
เรื่องแค่นี้เองครับ ผมจัดการให้ได้ครับบอส
เอามาเถอะนะ อืม แล้วอย่าไปบอกใครนะว่าฉันเป็นใคร
ครับบอส
คุณเฮนคะ หนูขอโทษนะคะ ที่เมื่อกี้หนูเข้าใจคุณเฮนผิดอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันได้ดูโปรไฟล์ของคุณแล้วนะคะคุณนุ้ย โปรไฟล์ของคุณดีมากเลยค่ะ คุณทั้งเรียนสูง ได้เกียรตินิยม มีประสบการณ์ในการทำงานก็เยอะ ส่วนคุณดาว ถือว่าดีนะคะ คุณมีความตั้งใจ แต่ประสบการณ์การทำงานของคุณน้อยไปหน่อยค่ะ ฉันได้ตัดสินใจแล้วนะคะว่าจะเลือกใคร ฉันเลือกคุณดาวนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณนุ้ยคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ แต่ที่นี่เก่งอย่างเดียวไม่พอค่ะ จะต้องเป็นคนที่มีมารยาท มีน้ำใจ และให้ความช่วยเหลือคนอื่นด้วย คุณดาวคะ ยังไงพรุ่งนี้คุณเริ่มงานได้เลยนะคะ ฉันมีโปรเจกต์ให้คุณจัดการเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ฉันอ่ะจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เลยค่ะ